กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องป่าสุภูสุคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองคำพาเบิ่งอีกแล้วนะครับผม วันนี้ทองคำพาพี่น้องมาเบิ่งวัดวาอารามทางกรุงเทพมหานครนะครับผมเป็นวัด จันทร์ประดิษฐารามนะครับผม ตั้งอยู่ซอยเพชรเกษมสี่สิบแปดนะครับผม อยู่ใน เมืองกรุงเทพนะครับผม อยู่บางหว่านะครับภาษีเจริญนะครับผม อันนี้ถ่ายรูปอัน พญานาคครับพี่น้องได้เบิ่งกันก่อนนะครับผม เป็นบันไดนะครับผม บันไดอุโบสถนะครับ เป็นพญานาคสีเขียวนะครับ ซึ่งมีความสวยงามนะครับผมเจ็ดเสียนนะครับผม ทองคำพาพี่น้องมาเบิ่งวัดวาอารามอีกแล้วครับผมวันนี้ครับผม นี่ครับประตูทางเข้า หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับผมก็ย่างพาพี่น้องย่างเข้ามาทางปล่องนี่นะครับผม เข้าได้หลายทางนะครับ อันนี้ย่าง ลัดมาทางโซนนี้นะครับผม สิมีดอกไม้นะครับเข้ามาก็สิพ้อกับดอกไม้งามๆครับพี่น้องครับผม นี่ครับวัดวาอารามเพิ่นสะอาดสะอ้านครับเป็นวัดใหญ่โตครับ เป็นวัดหนึ่งซึ่งมีประวัติศาสตร์เก่าแก่นะครับผม หลวงปู่ขาวนะครับผม จ๊ะเอ๋น้องไก่กุ๊กกุ๊กนะครับ มาพ้อน้องไก่พอดีครับผมถ่าย รูปเพิ่นจักหน่อยครับ น้องไก่กุ๊ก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 ไม่มีข้าวสารให้เธอนะจ๊ะ <laughs> พ้อน้องไก่ครับเอา เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งทางในเนาะครับเนาะ ย่างเข้ามาแล้วครับผม ก็สิพ้อผู้คนนะครับซึ่งมื้อนี้ตรงกับวันศีลนะครับผมสิบห้าค่ำนะครับ กล้องกับลุกดิกๆเนี่ยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิลายตาได้จักหน่อยพาพี่น้องย่างเข้ามาเบิ่งทางในนะครับ ครับอุโบสถหลังบักใหญ่ครับผม สูงสวยงดงามครับผม เดี๋ยวผมแพนกล้องให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ รถหลายแห้งครับพี่น้องครับจอดสับลาบอยู่ครับผม <laughs> ไปพี่น้อง เดี๋ยวย่างเข้าไปเบิ่งอุโบสถกันครับผม ตามหลังคุณยายเพิ่นเลยครับผม เพิ่นย่างก่อนเนาะเฮาย่างนำหลังเพิ่น <laughs> เดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัดเพิ่นวะ ยายเราไปทางพุ่นเฮาเลี้ยวเข้ามาทางพี่ครับ บ่ต้องย่างนำก้นเราพี่เฮาเข้ามาอุโบสถกันดีกว่าครับผม แทนแทนแทนครับผม นะครับสิพ่อพระสงฆ์อยู่ทางเทิงกับยาคูนะครับผม ยาคูยาซาเพิ่นสวดมนต์กันครับมื้อนี้ครับในอุโบสถนะครับผม บ่ได้ขึ้นไปรบกวนเพิ่นนะครับผม อันนี้ผมก็อยู่ทางลุ่มนะครับ นะครับ ประตูวัดครับ นะครับตึกราม บ้านซองใหญ่โตครับผมเป็นแมนชั่นครับตรงนั้นของให้คนนอนครับ ดอกไม้สวยงามครับผม เนี่ยครับ นี่ครับพญานาคเจ็ดเศียรครับผม นำตัวสีเขียว เนี่ยพระสงฆ์เพิ่นก็ ตัดเตรียมนะครับ อ่า นี่ครับอีกแค่น้อยเพิ่นก็สวดมนต์แล้วครับผม อันนี้เพิ่นเตรียมตัวอยู่นะครับผม วันนี้ตรงกับวันสิบห้าค่ำนะครับผม ให้พี่น้องดูความสวยงามขององค์พระยานาคนะครับ สวยงามบ่ครับพี่น้อง หากชื่นชอบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นับในเด้อครับเด้อ พาพี่น้องเลาะวัดครับวันนี้ เบิ่งอันนี้จักหน่อยเดี๋ยวสิผมสิพาพี่น้องลงไปไหว้พระนะครับไปทำบุญกันอยู่ข้างล่างนะครับผม ตรงองค์วิหารหลวงพ่อขาวนะครับอยู่ข้างล่างนะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศ เทิงๆอุโบสถนะครับผมข้างบนนะครับ วัดมีความสวยงามครับผม อุโบสถสูงครับใหญ่แห้งครับผม สะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับกว้างครับสะอาดสะอาด ได้ฟีลอีกความรู้สึกหนึ่งเลยครับพี่น้องเห็นตึกครับ ได้ฟีลอีกบรรยากาศหนึ่งครับผม อันนั้นจะเป็นที่ให้คนเช่านะครับ เป็นคนเช่าได้มานอนนะครับผม เป็นแมนชั่นนะครับ เห็นบ่ครับเห็นตึกเห็น ผสมผสานกันนะครับระหว่างตึกและก็วัดวาอารามนะครับ ก็มีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม ถ้าเป็นทั้งวัดบ้านนอกเขานะครับก็สีงามอีกแบบหนึ่งนะครับผม ครับระฆังครับ ครับให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างลงไปทางลุ่มนะครับ เห็นบ่ครับแนมแนมเห็นบ่ครับตึกไกลๆพุ่นนะครับ งามเนาะ งามไปอีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้อง อันนี้ตอนผมถ่ายทำผมบ่ได้เว้านะครับผมเลยมาเว้าเอาทีหลังนะครับผม มาพากเอานะครับผม <laughs> กลับมาที่สตูดิโอห้างๆผมนะครับ พาพี่น้องย่างลงบันไดครับ เนี่ยพอพระอาจารย์เพิ่นพอดีครับ กำลังสิขึ้นไปสวดมนต์นะครับ ไปเอาลงไปไหว้พระกันกัน หลวงปู่ขาวครับผม นี่ครับย่างออกประตูทางนี้นะครับผม นะครับเลี้ยวขวาย่างซื่อไปนี่ครับก็พ่อแล้วครับ วิหารหลวงพ่อขาวครับ นี่ครับเข้ามาแล้วครับเดี๋ยวจุดอันนี้ก่อนครับผม เติมน้ำมันตะเกียงก่อนครับผม เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ชีวิตจะได้สว่างไสวนะครับ อันนี้ข้าเจ้ามา ไหว้หลวงพ่อขาวครับผม ธูปเทียนบูชานะครับหยอดได้ตามกำลังศรัทธาเด้อห้าบาทสิบบาทนะครับตรงนี้ครับผมหยอดได้เลยครับผม ดอกไม้งามๆครับ ดูยากได้ได้แต่ผมนะ อันนี้ข้าเจ้ามาเฮ็ดบุญสังฆทานครับเห็นบอกครับสิมีพระนั่งอยู่ตรงนั้นครับผม มาทำบุญสังฆทานตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นน้ำพุครับผม ให้น้ำตกสนอง <laughs> น้ำตกน้อยๆครับภายในวัดนะครับเนาะ พาพี่น้องมาเอาบุญครับวันนี้ครับ ทองคำพาพี่น้องมาทำบุญครับวัดจันทร์ประดิษฐาราม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากพี่น้องไว้สำหรับตอนนี้นะครับเนาะ มือหน้ามือในพ้อกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับผม